ครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ ยังอยู่ต่อสู้อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับคือพลังประชาธิปไตยที่จะขับเคลื่อนให้ชาตินี้บ้านเมืองนี้เดินหน้าต่อไปอย่างสันติวิธีครับ ขอกราบขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจนักต่อสู้ของพี่น้องครับปรบมือให้ตัวเองดังๆสักครั้งครับพี่น้องครับ วันนี้เราไม่ต้องมีอามิสสินจ้างใดๆเหมือนเวทีแยกประทุมวันราชประสงค์อนุสาวรีย์ชัยแต่เราจ้างกันด้วยหัวใจที่เราต่อสู้มาตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 นั่นคือสู้กับอำนาจนอกระบบปฏิวัติรัฐประหารคือการปฏิวัติคือการประหารประชาธิปไตยให้อำนาจนั้นไปอิงแอบแนบซบแต่ฝ่ายเผด็จการ หลังจาก 19 กันยายนมาครับวิวัฒนาการของภาคประชาชนก็ได้เติบโตขึ้นได้ดำเนินต่อมาอย่างเรื่อยๆจนกระทั่งมีการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี 2551 ซึ่งช่วงนั้นพรรคพลังประชาชนต้องอยู่ภายใต้กติกาของรัฐธรรมนูญปี 2550 ซึ่งช่วงนั้นเราก็ชนะการเลือกตั้งได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นคือใช้องค์กรอิสระใช้อำนาจที่มีอยู่มาฟาดฟันฝ่ายประชาธิปไตยคือใช้ศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสิทธิ์บอกว่าท่านนายกสมัครนั้นทำกับข้าวออกทีวีเป็นความผิดต้องกระเด็นตกเก้าอี้ และต่อจากนั้นมาก็เป็นนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับที่มารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวที่ไม่เคยก้าวเข้าไปนั่งในทำเนียบรัฐบาลก่อนที่พันธมิตรจะไปยึดทำเนียบในการใช้ทำนาพี่น้องที่รักและเคารพครับถ้ามีจิตใจเป็นธรรมถ้าอยู่ตรงกลางท่านจะเห็นเลยครับว่าฟากฝ่ายประชาธิปไตยนั้นทำอะไรก็ขัดหูขัดตาองค์กรอิสระไปหมด นี่คือวิวัฒนาการเราต่อสู้กันมาจวบจนกระทั่งปี 2553 ซึ่งมีการเดินขบวนใหญ่ในกรุงเทพมหานครพี่น้องต่างจังหวัดชนบทหลั่งไหลเข้ามาเป็นคลื่นมหาชนดุจดังลาวาภูเขาไฟ มาชุมนุมรวมกันอยู่ที่สะพานผ่านฟ้าเพื่อเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพร้อมกับคณะ ลาออกยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้พี่น้องประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์นั้นได้รับ นั่นก็คือกระสุน M79 สไนเปอร์ ซึ่งมีความแม่นยำครับ คร่าชีวิตของพี่น้องคนเสื้อแดง 99 ศพ บาดเจ็บอีกจำนวนหลายร้อยหลายพันคน นี่คือสิ่งที่อำมหิตที่สุดที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณในขณะนั้นเป็นผอ.สอช.ได้กระทำต่อพี่น้องคนเสื้อแดงโดยไร้มนุษยธรรม โดยที่คณะกรรมการสิทธิ์ขณะนั้นก็ได้ออกไปนั่งแถลงข่าวบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ทำนั้นเป็นสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมายและทำด้วยความละมุนละม่อม พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่ผมพยายามจะเท้าความให้พี่น้องนึกถึงอดีตแล้วมาสู่ปัจจุบัน นั่นก็คือเมื่อวานนี้ มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในขบวนของนายสุเทพเทือกสุบรรณนั่นคือมีระเบิด ปาเข้ามาสู่ขบวนของนายสุเทพเทือกสุบรรณ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่านายสุเทพเทือกสุบรรณนั้น มีการเปลี่ยนเส้นทางอย่างกระทันหัน และมีการเดินเข้าไปภายในซอยซึ่งเป็นตึกร้างไม่มีพี่น้องประชาชน ตามข้อสังเกตนั้นเหมือนกับการวางแผนจะให้เกิดความรุนแรงแล้วสร้างสถานการณ์ให้ทหารออกมาปฏิวัติรัฐประหารโยนอำนาจนั้นโยนความผิดนั้นให้กับรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์รับผิดชอบ ซึ่งวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณ มีการกล่าวบนเวที บอกว่าได้มอบเงินบริจาคให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต1 ล้านบาทและยอมควักกระเป๋าตนเองของนายสุเทพให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต5 ล้านบาท แต่ในขณะเดียวกันนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์บอกว่านายกยิ่งลักษณ์ได้มอบเงินเยียวยาให้กับพี่น้องคนเสื้อแดงที่บาดเจ็บล้มตายนั้นเป็นการเอาเงินฟาดหัวคนตายแล้วทุกวันนี้มึงเอาเงินให้เขาไม่เป็นการเอาเงินฟาดหัวคนตายเช่นกันหรือสุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้สุเทพต้องเร่งปิดเกมให้เร็วที่สุด เพราะ สิ่งที่เผชิญต่อไปในภายภาคหน้าเป็นสิ่งที่ยากลำบากของสุเทพเทือกสุบรรณวันจันทร์นี้สุเทพประกาศบอกว่าที่ไหนพร้อมให้ไปยึดสถานที่ราชการให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเพื่อจะได้ทำการปิดฉาก ประกาศชัยชนะของสภาประชาชน สิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ที่พี่น้องประชาชนจะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เขาจะเลือกสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่สภาพ่อไอ้แทนเทือกสุบรรณ โปรดเข้าใจไว้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่กกต.สมควรที่จะทำต่อไปนี้ คือการรณรงค์เลือกตั้งให้พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะๆและก็มีการประชาสัมพันธ์บอกว่าในการเข้าคูหานั้นต้องมีลักษณะกากบาทแบบอย่างไหนอย่างไหนไม่ใช่กกต.สมชัยออกมาเสนอหน้าเสนอแนะให้รัฐบาลเลื่อนการเลือกตั้งอันนี้ไม่ใช่หน้าที่อย่าสะเอะกกต.สมชัย ถ้าคุณทำไม่ได้ถ้าจัดการไม่ได้ลาออกไปแล้วพี่น้องประชาชนไปแจ้งความดำเนินคดีมาตรา 157 ละเว้นปฏิบัติหน้าที่เอาสมชัยเข้าคุกครับพี่น้องครับ สิ่งที่ควรทำกลับไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำกลับทำ เช่นเดียวกับสุเทพเทือกสุบรรณวันนี้ประกาศโป้งๆให้ข้าราชการหยุดงานออกมาร่วมชุมนุมให้พนักงานรัฐวิสาหกิจให้สหกรณ์ให้องค์การเอกชนต่างๆปิดงานมาร่วมขับไล่รัฐบาลแต่พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้ศรีสุพรรณฟาร์มของสุเทพเทือกสุบรรณยังปฏิบัติงานตามปกตินี่มึงหลอกคนอื่นแต่สิ่งที่มึงได้ประโยชน์มึงไม่ยอมทำสุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือข้อมูลเชิงลึกบอกว่านายสุเทพเทือกสุบรรณ ต้องยอมเฉียดเนื้อตัวเองในการขายที่ดินเอาที่ดินไปจำนองเพื่อมาดำเนินการในการจัดการชุมนุมขับไล่รัฐบาลชุดนี้ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่สุเทพพูดนั้นกลับไม่เป็นความจริงครับเพราะที่ดินกว่า80แปลงและอหังสา พวกบ้านสิ่งปลูกสร้างยังอยู่ครบเพราะฉะนั้นสุเทพหลอกแดกเงินชาวกรุงเทพมหานครไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่โกหกแบบหน้าตายเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราจงออกมาปกป้องสิ่งที่ถูกต้องให้วันที่2 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เป็นวันเลือกตั้ง ประชาธิปไตยให้เขาได้รู้ว่าทั่วโลกสหรัฐอเมริกาอังกฤษจีนรวมถึงสหภาพยุโรปเขาจับตาการเมืองในประเทศไทยทุกฝีก้าวเพราะไม่อยากให้อำนาจนอกระบบนั้นมามีอำนาจเหนืออำนาจประชาธิปไตยโดยการใช้ทหารมาปฏิวัติรัฐประหารโดยเด็ดขาด วันนี้ผมบอก ไปถึงแม่ทัพนายกองที่เป็นทหาร ถ้าท่านคิดว่าการปฏิวัติคือเกียรติยศนั้นท่านคิดผิด เพราะการปฏิวัตินั้นคือเป็นสิ่งที่อัปยศที่สุดของชายชาติทหาร ท่านจงยืนอยู่ข้างประชาชน ยืนอยู่ข้างประชาธิปไตย ยืนอยู่ข้างฝ่ายความถูกต้อง สิ่งที่ท่านบอกทุกวัน คือท่านยืนอยู่ข้างประชาชน เป็นห่วงไม่อยากให้ประชาชนล้มตายและบาดเจ็บ สิ่งที่ท่านควรบอกไปที่เลขากปปส.นั่นคือสุเทพเทือกสุบรรณและแก๊งเผด็จการพวกนั้นให้หยุดการชุมนุมหยุดการเคลื่อนไหวไม่ใช่ท่านมาบอกฝ่ายประชาธิปไตยอย่างรัฐบาลพี่น้องที่รักทั้งหลายครับผมจะย้ำกับพี่น้องว่าพี่น้องทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพโดยเท่าเทียมกัน วันที่2เข้าคูหา1คน1สิทธิ์1เสียงบอกได้เลยครับว่าการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยต่อสู้เพื่อรอชัยชนะแต่ฝ่ายเผด็จการต่อสู้เพื่อล่มสลายหายตายไปจากสังคมนี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราจะร่วมเรียงเคียงบ่าเคียงไหล่กันต่อสู้เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าเหมือนนานาอารยประเทศเขา ไม่ต้องการให้มีปฏิวัติรัฐประหาร วันนี้เป็นวันกองทัพไทย เราจะร่วมเชิดชูคุณูปการเชิดชูทหารที่เสียสละรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้ลูกให้หลานได้มีชีวิตอยู่ได้ดำเนินอยู่ต่อไปต่อไปเรื่อยๆนั่นคืออดีตนายทหารที่เขาได้รักษาปกป้องอธิปไตยไว้ วันนี้ทหารยุคใหม่ท่านต้องอย่ายุ่งกับการเมืองยืนอยู่เคียงข้างประชาชนยืนอยู่บนความถูกต้องเคียงข้างประชาธิปไตยพี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันนี้เราต้องออกมาปกป้องร่วมกันออกมาต่อสู้ร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยจะได้เบ่งบานนานๆนานๆจนชั่วลูกชั่วหลานครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ